ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ คันนี้เข้ามาจาก Remap นะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ พอดีพี่เจ้าของเข้ามารับรถนะฮะเพิ่งได้รถไปเลย แล้วก็วิ่งเข้ามาจูนเลย แล้วก็ตีกลับต่างจังหวัดเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ อ่ะ มา FREED ก็เกียร์เปลี่ยนไวอะไรทุกอย่าง คันเร่งลึก นู่นนี่นั่น แก้ให้ครบหมดนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยอ่ะฮะ หาวเฉย จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ ไฟแบนโตจากส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโดนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ คันนี้แอร์ค่อนข้างที่จะไม่เย็น เปิดไหม เอาใหม่เอาใหม่อ่ะโอเค กล้องไม่เห็นหน้าเลยครับ พอดีเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วมาใช้ iPhone แล้ว ก่อนหน้าใช้ Samsung Galaxy นะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์ อืดมากเลย แล้วก็ร้อนมากเลย มา โอเค Speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีนะฮะ โหลดจริงทุกอย่างนะครับ อ่ะ ไปโอเคพอ